หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยกับผมแอดมิน Sir-Oh รายงานตัวครับหากคุณรักทีมนี้เราคือครอบครัวเดียวกันวันนี้เสียงก็น่าจะค่อนข้างแปลกนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นไข้หวัดใหญ่อยู่เสียงได้หายไปแล้วเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพื่อนๆก็ต้องทนฟังเสียงแหบๆไปนิดนึงนะครับขอเวลาพักฟื้นสัก สองถึงสาม วันนะครับแล้วจะกลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่เหมือนเคย วันนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวนะครับที่เรามีการหยิบยกมาฝากกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่เกี่ยวข้องกับตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเราหลังจากในตอนนี้มันมีการบอกกล่าวไปยังสโมสรของเราเลยว่าอาจจะมีความจำเป็นจะต้องขายตัวของทางซาลาห์ออกไปแล้วมันอาจจะเร็วกว่าที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้ด้วยตั้งแต่ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลยแทนที่จะรอไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ แล้วสโมสรที่พร้อมจะอ้าแขนรับเขาไปใช้งานต่อก็คือบรรดาทีมเงินถุงเงินถังจากประเทศซาอุดิอาระเบียนำมาโดยทางอัลฮีลาลแถมล่าสุดก็ยังมีรายงานข่าวจากทางเดลี่เทเลกราฟสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษออกมาอีกด้วยว่าพวกเขาพร้อมที่จะจ่ายเงินค่าตัวมหาศาลในการคว้าตัวทางซาลาห์ในครั้งนี้แต่ขึ้นอยู่กับว่าตัวของทางนักเตะจะต้องการย้ายไปลงเล่นที่นั่นหรือไม่เพียงแค่นั้น นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อดีตแบ็คขวารองกัปตันทีมของเราที่ในตอนนี้ไปลงเล่นอยู่กับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดล่าสุดเจ้าตัวเองก็ต้องเจอข่าวร้ายแบบเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่เจ้าตัวเองคงไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นมากนะ ทีนี้เราจะมาไล่เรียงแต่ละประเด็นที่เกิดขึ้นกันเลยครับเพื่อนๆโดยเริ่มต้นจากข่าวแรกของวันนี้ด้วยควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างที่เราทราบกันดีว่าลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ทำได้เพียงแค่ตามตีเสมอทางแมวดำซันเดอร์แลนด์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมการแข่งขันที่เรียกได้ว่าน่าผิดหวังอย่างยิ่งสำหรับทีมของเรา อย่างไรก็ตามอีกหนึ่งมุมมองครับเพื่อนๆสำหรับฟังทางฝั่งของทางซันเดอร์แลนด์นำโดยกุนซือของพวกเขาอย่างทางเรจิสเลอบิสก็มีการออกมาพูดเลยว่าเขาเองก็ค่อนข้างจะรู้สึกประหลาดใจเหมือนกันกับแท็กติกที่ทางอาร์เนอร์สล็อตได้วางเอาไว้และมันก็ทำให้พวกเขาสามารถเล่นได้ง่ายกว่าที่พวกเขามีการคาดการณ์กันเอาไว้ในตอนแรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่ว่างหรือใดๆก็ตามที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าจะเจอสถานการณ์ลักษณะแบบนี้กับการลงเล่นกับสโมสรใหญ่อย่างทางลิเวอร์พูลนั่นเอง เรามีโอกาสที่จะทำประตูที่สองได้ด้วยซ้ำไปนะเรบิสกล่าว แต่ผลเสมอก็ถือได้ว่าเป็นผลการแข่งขันที่ดีสำหรับทั้งสองฝั่งนั่นแหละ เราเริ่มต้นได้ดีนะในครึ่งเวลาแรกมันน่าสนใจมากตอนที่มีและตอนที่ไม่มีบอลอีกด้วย บางทีเราอาจจะไม่ได้เชื่อมากเพียงพอว่าเราน่าจะทำประตูได้มากเพิ่มขึ้นกว่านี้และเราก็ทำมันได้สำเร็จในช่วงครึ่งเวลาหลัง ผมคิดว่าเราค่อนข้างจะรู้สึกประหลาดใจด้วยซ้ำไปนะว่าเรามีเวลาและเราก็มีพื้นที่ในการเซตบอลเกมรุกขึ้นไป บางทีทางลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้คาดว่าฟอร์มการเล่นของเราจะอยู่ในระดับนั้นก็ได้นะ เรามีการพูดคุยกันเกี่ยวกับพื้นที่สุดท้ายและวิธีการที่จะสร้างปัญหาให้กับแนวรับของพวกเขาเราคาดว่านักเตะอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะถูกส่งลงสนามมาและเปลี่ยนไดนามิกของเกมไปได้เล็กน้อยดังนั้นเราจะมีการเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้ว จากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของตัวเรบิสที่เขาได้ให้เอาไว้กับทาง บี อิน Sport ก็จะเห็นได้เลยว่าในตอนนี้มุมมองของสโมสรภายนอกที่มีต่อทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงครับจากการที่เดิมทีทุกคนจะหวาดกลัวในการมาเผชิญหน้ากับทีมของเราแต่ในตอนนี้แม้กระทั่งทีมน้องใหม่ที่ทำผลงานได้ไม่ได้สู้ดีนักอะไรมากมายพวกเขาเองยังถึงกับเอ่ยปากออกมาเลยว่าการเล่นกับทางลิเวอร์พูลของเรามันง่ายกว่าที่พวกเขาคิดเอาไว้ซึ่งหากมีการพูดออกมาในลักษณะนี้ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะครับก่อนหน้านี้ก็มีอีกหลายต่อหลายผู้จัดการทีมที่มีการพูดออกมาในทำนองเดียวกันมันเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าในตอนนี้ทีมของเราเข้าขั้นวิกฤตแล้วอย่างแท้จริง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้คราวนี้เราจะมาดูประเด็นที่เกี่ยวข้องกับตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อดีตแบ็คขวารองกัปตันทีมของเรากันบ้าง เมื่อเขาเพิ่งย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดในช่วงต้นซัมเมอร์นี้และเราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงประการหนึ่งว่าเส้นทางของเขาในถิ่นซานเตียโกเบอร์นาบิวนั้นก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบและตัวของทางเทรนต์ก็ต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อโอกาสการลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงหลังจากเขาไม่ใช่ตัวเลือกแรกในตำแหน่งแบ็คขวาสำหรับทีมของทางชาบี้อลองโซและมันก็ส่งผลกระทบให้เจ้าตัวต้องหลุดจากทีมชาติอังกฤษไปอีกด้วย อย่างไรก็ตามในเกมการแข่งขันเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาที่พวกเขาคว้าชัยชนะในทางแอตเลติกบิลเบามาได้ถึง สาม ประตูต่อศูนย์ตัวของทางเทรนต์ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนั้นแต่ก็ดูเหมือนว่าฟ้าหรือสวรรค์จะกลั่นแกล้งเขาอย่างไงก็ไม่ทราบครับเพื่อนๆเมื่อตัวของทางเทรนต์อยู่ในสนามได้ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยด้วยซ้ำและก็ถูกทางอเลฮันโดเรโกมิดฟิลด์ของทางแอตเลติกบิลเบานั้นไปเข้าประทะเขาจนได้รับบาดเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไป ล่าสุดทางฝั่งของทางเรอัลมาดริดก็มีการออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการยืนยันแล้วว่าตัวของทางเทรนต์นั้นได้รับบาดเจ็บที่บริเวณต้นขาทางฝั่งซ้าย จากการตรวจวินิจฉัยและที่ดำเนินการในวันนี้โดยทีมแพทย์ของทางเรอัลมาดริดกับนักเตะของเราอย่างในรายของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เขาได้รับการวินิจฉัยว่ามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาซ้ายของเขาและเราจะมีการติดตามความคืบหน้าต่อไปแถลงการอย่างเป็นทางการของทางฝั่งเรอัลมาดริดระบุ นอกจากนี้มันก็ยังมีรายงานข่าวเพิ่มเติมออกมาอีกครับเพื่อนๆแต่คราวนี้มาจากนักข่าวชาวสเปนิชอย่างทางอารันชาโรดีเกรสที่ซึ่งเขาก็มีการกล่าวอ้างออกมาว่าอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นของเทรนต์นั้นจะต้องใช้เวลาในการพักรักษาตัวยาวนานถึงสองเดือนด้วยกันซึ่งหมายความว่ากว่าที่เขาจะสามารถกลับมาลงสนามช่วยเหลือทางเรอัลมาดริดได้อีกครั้งก็ต้องเป็นในช่วงหลังจากเปลี่ยนศักราชใหม่เป็นต้นไปแล้วซึ่งมันก็จะเป็นการตอกย้ำสถานการณ์ที่ย่ำแย่ของเขากับทางเรอัลมาดริดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีกเพราะหลังจากที่เจ้าตัวเพิ่งจะทำแอสซิสต์แรกของเขาให้กับทีมได้สำเร็จก็ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บต้องพักยาวไปแบบนี้อีกส่วนเราเองก็หวังได้แต่อวยพรให้เขากลับมาหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บโดยเร็ว ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งคนที่ก็เพิ่งจะย้ายออกจากทีมของเราไปแบบสดๆร้อนๆในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฮาวิเอนเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเองหลังจากเขาถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าด้วยสัญญายืมตัวยาวจนกระทั่งช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้แล้วมันก็มีการระบุเงื่อนไขบังคับซื้อขาดนักเตะเอาไว้ที่สามสิบห้าล้านปอนด์ แต่แม้กระนั้นทางแอสตันวิลล่าก็พยายามจะหลีกเลี่ยงไม่ต้องการที่จะใช้เงื่อนไขดังกล่าวข้างต้นจึงมีการไม่ส่งตัวของทางเอเลียตลงสนาม ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้มันก็มีการพูดคุยกันถึงโอกาสที่เราจะดึงตัวเขากลับมาร่วมทีมแอนฟิลด์ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้แต่ล่าสุดทาง บี บี ซี ครับเพื่อนๆซึ่งก็เป็นสำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษก็มีการออกมายืนยันอย่างชัดเจนเลยว่าลิเวอร์พูลของเราไม่ได้มีเงื่อนไขที่สามารถจะเรียกตัวนักเตะกลับมาสู่ทีมของเราก่อนกำหนดได้ ดังนั้นทางเดียวที่ดีลนี้จะเกิดขึ้นก็คือการที่ทางฝั่งของทางแอสตันวิลล่าจะต้องใช้เงื่อนไขที่ก็มีการระบุเอาไว้ในสัญญาของเขาในการจ่ายค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมเพื่อที่จะยกเลิกสัญญายืมตัวก่อนกำหนดและให้ตัวของทางเอลเลียตได้กลับมาสู่ทีมของเรา ซึ่งรายงานข่าวนี้ก็มีการระบุเอาไว้ดังต่อไปนี้ครับ การกลับไปแอนฟิลด์ยังคงเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะมันไม่มีเงื่อนไขในการเรียกตัวกลับโดยที่ลิเวอร์พูลมองว่าเขายังคงเป็นผู้เล่นของทางแอสตันวิลล่านะทางนิกเมซิเตอร์ผู้สื่อข่าวของทาง บี บี ซี ระบุ อย่างไรก็ตามดีลสามารถจะถูกขอให้ยกเลิกได้เสมอหากทางฝั่งของทางแอสตันวิลล่านั้นยอมจ่ายเงินที่จำเป็นเพิ่มจากค่าธรรมเนียมในการยืมตัวของเขา เรื่องของการเงินจะถูกนำมาพิจารณาเนื่องจากทางลิเวอร์พูลได้วางงบประมาณจากการขายของทางเอลเลียตและการปลดภาระค่าเหนื่อยของเขาออกจากทีมไปแล้วพวกเขาจะพอใจหรือไม่ที่จะให้เขาได้กลับมาทั้งๆที่โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาถือได้ว่าได้ขายเขาออกไปแล้วในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งจากรายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นของทาง บี บี ซี ก็จะเห็นได้เลยว่าเงื่อนไขที่เราจะได้ตัวของทางเอลเลียตกลับมาร่วมทีมของเรานั้นแม้ว่ามันจะมีความเป็นไปได้แต่ก็เกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากครับ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้คราวนี้เราจะมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับโอกาสการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษจากทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซซึ่งถ้าเพื่อนๆจำกันได้เมื่อ สองหรือสาม วันที่แล้วก็มีรายงานข่าวจากทาง The Athletic และทางฟาบริซิโอโรมาโนที่ยืนยันตรงกันว่าในตอนนี้ทางฝั่งของทางเรอัลมาดริดนั้นได้ถอนสมอจากการไล่ล่าตัวของทางเกฮีไปแล้วเช่นเดียวกันกับในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้ของเราด้วย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้หลายฝ่ายมองว่าโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จในดีลนี้จะมีมากยิ่งขึ้นแต่อีกหนึ่งสโมสรที่ก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับเขาอยู่ด้วยก็คือทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานั่นเอง ซึ่งล่าสุดก็มีนักข่าวเอาประเด็นนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของทางเดโก้ผู้อำนวยการคนดังของพวกเขาว่าสุดท้ายแล้วเราจะเห็นทางบาร์เซโลนากระโดดเข้าร่วมวงแย่งชิงลายเซ็นของทางเกฮีด้วยหรือไม่แต่เจ้าตัวก็ยังคงเรียกได้ว่าอุบไตเอาไว้ได้แบบเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยโดยเขามีการแพร่งพรายออกมาเพียงแค่ว่าตัวของทางเกฮีเป็นนักเตะที่ดีในสายตาของเขาส่วนเรื่องที่ว่าจะมีการซื้อตัวเขามาร่วมทีมหรือไม่นั้นทางเดโก้พยายามที่จะเลี่ยงตอบคำถามนี้อย่างชัดแจ้ง เราระบุตัวผู้เล่นเอาไว้หลายต่อหลายคนละซึ่งเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้เดโก้กล่าวมาร์เกฮีเป็นนักเตะที่ดีเรารู้ว่าทีมของเราต้องการอะไรแต่เราจะไม่พูดถึงมันในที่สาธารณะหรอกนะ เรามีความสุขกับทีมที่มีอายุน้อยมีนักเตะจากทางรามาเซียซึ่งทำให้เรารู้สึกสงบมากยิ่งขึ้น เพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยว่าจากคำตอบของเขานั้นสามารถจะเดินไปได้ทั้งสองทางจะมีการคว้าตัวเกฮีก็ได้หรือจะไม่มีความสนใจในตัวเขาก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งนี่ก็เป็นการตอบในแง่ของผู้บริหารที่มีทักษะในการให้สัมภาษณ์อย่างแท้จริง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งปากหลังตัวกลางอีกเช่นเดียวกันหลังจากอีกหนึ่งคนที่ก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรามาแล้วพักใหญ่ๆก็คือในรายของทางโจเอลออโดเนสปากหลังตัวเก่งจากทางสโมสรคลับบรูชแต่ล่าสุดก็มีรายงานข่าวออกมาว่าในตอนนี้ทีมของเราอาจจะพลาดท่าเสียทีครับเพื่อนๆให้กับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่ซึ่งพวกเขาก็แสดงความสนใจในตัวนักเตะเข้ามาด้วยเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ถ้าเราจำกันได้ในอดีตที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็เคยเสียท่าให้กับทางสิงห์บลูมาแล้วไม่ว่าจะเป็นดีลในการแข่งขันแย่งชิงลายเซ็นของทางมอยเซสไกเซโดมาจากทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนซึ่งณปัจจุบันก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นหนึ่งในดีลที่ดีที่สุดของพวกเขากับอีกหนึ่งดีลก็คือตัวของทางโรเมโอราเวียมาจากทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันซึ่งก็พิสูจน์มาแล้วอีกเช่นเดียวกันว่าแม้ทางลิเวอร์พูลของเราจะพลาดได้ตัวนักเตะดังกล่าวข้างต้นแต่นี่ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในดีลที่ล้มเหลวมากที่สุดของทางฝั่งเชลซีด้วยเช่นเดียวกัน คราวนี้จะมาถึงกรณีของทางโจเอล ออโดเนสกันบ้าง ซึ่งมันก็มีรายงานข่าวออกมาจากทางโบราวิปที่ชี้ชัดเลยว่าในตอนนี้ทีมที่มีโอกาสจะได้ตัวเขามากที่สุดกลับกลายมาเป็นทางเชลซี แม้ว่านักเตะจะได้รับความสนใจจากทางลิเวอร์พูลของเรา และรวมไปถึงทางงูใหญ่อินเตอร์มิลาน ทีมยักษ์ใหญ่จากเวทีกัลโช่เซเรียอาของประเทศอิตาลีอยู่ด้วยก็ตาม แม้ว่าทางอินเตอร์มิลานและลิเวอร์พูลต้องการได้ตัวเขา แต่ทางโจเอล ออโดเนสนั้นใกล้ที่จะกลายมาเป็นผู้เล่นใหม่ของทางเชลซีมากกว่า รายงานข่าวจากทางโบลาวิทระบุ พวกเขาต้องการกองหลังชาวเอกวาดอร์ และจำเงินที่พวกเขาจะจ่ายให้ในรวมค่าเหนื่อยแล้วก็เป็นที่รับทราบกันแล้วอีกด้วย โจเอล ออโดเนสจะได้รับเงินประมาณ สี่ ล้านดอลลาร์ต่อปีในสัญญาฉบับแรกของเขากับทางสิงห์บลูนะ ซึ่งมากกว่า สอง เท่ากับที่เขาได้รับอยู่ในปัจจุบันกับทางคลับบรูช อดีตผู้เล่นของทางอินดิเพนเดนเต้เดลวาเล่คาดว่าจะมีการเซ็นสัญญาอย่างน้อย ห้า ฤดูกาล เช่นเดียวกันกับที่ทางมอยเซสไกเซโดและเดคิสปาเอสทำกับพวกเขาตอนที่เซ็นสัญญาย้ายไปอยู่กับสโมสรจากกรุงลอนดอน ซึ่งจากรายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นนี้แม้ว่ามันจะยังคงเป็นเพียงแค่ข่าวลือ แต่หากมันเป็นเรื่องจริงก็หมายความว่าทีมของเราจำเป็นต้องเบนเป้าหมายไปหากองหลังคนอื่น ซึ่งเป้าหมายลำดับหนึ่งของเราก็ยังคงเป็นตัวของทางเกฮีอยู่นั่นเองครับ ทีนี้เราจะขยับมาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนักเตะที่มีความสำคัญอย่างมากในแนวรุกของเรากับในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรากันบ้าง หลังจากในการแข่งขันสองนัดล่าสุดที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเกมที่เราบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาได้ สองประตูต่อศูนย์ที่สนามลอนดอนสเตเดียมหรือในการแข่งขันนัดล่าสุดที่เราก็สะดุดเสมอกับทางแมวดำซันเดอร์แลนด์คาถิ่นแอนฟิลด์ของเราไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งตัวของทางซาร่าหลุดออกจาก สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทางอาร์เนอร์สล็อตในทั้งสองเกมดังกล่าวข้างต้น โดยในเกมกับทางเวสต์แฮมนั้นเขามีรายชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรองแต่ไม่ได้ถูกส่งลงสนามด้วยซ้ำไปก่อนที่จะได้รับโอกาสลงเล่นในเกมนัดล่าสุดกับทางซันเดอร์แลนด์ที่ถูกเปลี่ยนตัวลงไปแทนที่ของทางโคดี้กักโปในช่วงครึ่งเวลาหลัง อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นครับเพื่อนๆก็ทำให้ตัวของทางเจมี่เรดแนปอดีตมิดฟิลด์ระดับตำนานของทีมเรามีการออกมาแสดงความคิดเห็นเลยว่าในตอนนี้ความสัมพันธ์ของตัวซาร่ากับทางอาร์เนอร์สล็อตและบางทีอาจจะหมายรวมถึงทางสโมสรของเราอาจจะมาถึงจุดแตกหักแล้วซึ่งทางออกที่ดีที่สุดอาจจะเป็นการขายเขาออกไปในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ เขาเป็นหนึ่งในตำนานของพรีเมียร์ลีกนะเป็นตำนานของลิเวอร์พูลและนั่นก็คือเหตุผลที่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะจบลงได้ด้วยดีตัวของทางเรดเนี่ยกล่าวระหว่างการที่เขาไปให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sport ตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ยากมากเพราะผู้จัดการทีมเมื่อคุณมีคนที่เก่งมากๆมีความสำคัญต่อทีมทั้งในห้องแต่งตัวและวิธีการที่เขาตอบสนองหรือแสดงออกในการฝึกซ้อมมันจะเป็นเช่นไร ชัดเจนว่าตัวของทางซาร่าไม่อยากจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเขาไม่ได้เซ็นสัญญาเพื่อมาใช้เวลาที่เหลือในอาชีพของเขาเพื่อนั่งดูเพื่อนร่วมทีมเขาอยากที่จะลงเล่นในทุกๆสัปดาห์ ผมจะรู้สึกประหลาดใจมากถ้าเขาอยู่ครบสัญญาตลอดช่วงสองปีสุดท้ายหรือหนึ่งปีครึ่งผมไม่คิดว่าสถานการณ์นี้มันจะช่วยอะไรได้เลยไม่มีอะไรที่ทำให้ผมแปลกใจในวงการฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นในเดือนมกราคมหรือบางทีอาจจะเป็นช่วงซัมเมอร์ ถ้ามันมีสโมสรไหนก็ตามที่ใช่ซึ่งติดต่อเข้ามาหลายอย่างจะต้องถูกตัดสินโดยชายคนนี้เขาเองได้รับสิทธินั้นอยู่แล้วและถ้าเขาบอกว่าฟังนะฉันไม่ใช่ตัวจริงสำหรับคุณอีกต่อไปดังนั้นผมจะไม่ขอรอต่อไปเรื่อยๆผมจะไปไหนก็ได้ที่ผมจำเป็นจะต้องไปผมรู้สึกว่าผมยังอยากจะลงเล่นอยู่ อย่างแรกที่ทุกคนจะพูดก็คือตัวของเขาเองก็คงจะคิดว่าน่าจะไปที่ซาอุดิอาระเบียแน่นอนว่าเขาจะกลายมาเป็นตำนานที่นั่นหรือว่าเขาอาจจะอยากย้ายไปที่สหรัฐอเมริกาแต่สำหรับผมแล้วนี่ถือได้ว่าเป็นจุดแตกหักจริงๆของความสัมพันธ์ของพวกเขา ตัวของทางโมจะรู้สึกว่าเขาถูกทำให้ผิดหวังแล้วก็อย่างที่พวกคุณพูดนั่นแหละบางทีอาจจะถูกลงโทษจากสิ่งที่มันได้เกิดขึ้นแต่ในขณะที่ทีมชนะโดยที่ไม่มีเขาผมเองก็เห็นสถิติเหล่านั้นแล้วและมันก็ค่อนข้างดีเมื่อไม่มีเขาลงเล่น ไม่มีใครที่เป็นผู้เล่นที่ขาดไม่ได้หรอกนะเวลาไม่เคยรอท่าใครและในตอนนี้มันก็เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆจากความคิดเห็นดังกล่าวข้างต้นของตัวเรดแนปก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นการสะกิดไปแบบแรงๆถึงทางสโมสรของเราวันนี้อาจจะเป็นเวลาที่เราจำเป็นจะต้องตัดสินใจในการยอมขายตัวของทางซาร่าออกไปหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามา ทีนี้มันจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นครับเพื่อนๆที่เรียกได้ว่าเชื่อมโยงกับข่าวเมื่อสักครู่จากคำแนะนำของทางเรดแนปเมื่อล่าสุดเราได้เห็นทาง Daily Telegraph สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่เลยว่าทางซาอุดิอาระเบียพร้อมที่จะจ่ายเงินค่าตัวในการคว้าตัวทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปร่วมทีมหากตัวของทางนักเตะเปิดกว้างสำหรับการย้ายออกจากทางลิเวอร์พูล ซึ่งรายงานข่าวนี้ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจอย่างยิ่งครับเพราะหากเราย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสาม ในตอนนั้นเราได้เห็นสโมสรอย่างทางอัลเอติฮัดเคยยื่นข้อเสนอเข้ามาที่ตัวเลข หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวทางซาลาห์แต่ณเวลาดังกล่าวข้างต้นนั้นทางลิเวอร์พูลของเราได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวข้างต้นกลับไปจนกระทั่งเกิดกรณีที่ตัวของทางซาลาห์มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราลากยาวไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งตอนที่พวกเขายื่นข้อเสนอที่ตัวเลขหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นั้นณเวลาดังกล่าวทางซาลาห์เองก็เหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราอีกแค่เพียงสองปีเท่านั้นซึ่งในตอนนี้กับการที่เขามีการขยายสัญญาออกไปอีกสองปีมันก็เรียกได้ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกันแต่แน่นอนว่าจากอายุของเขาที่เพิ่มมากขึ้นและฟอร์มการเล่นในปัจจุบันนั้นค่าตัวของเขาอาจจะไม่ได้มหาศาลมากขนาดนั้นแล้ว แต่อย่างน้อยที่สุดเราก็ได้เห็นจุดยืนของทางฝั่งทีมจากประเทศซาอุดิอาระเบียว่าพวกเขาไม่ได้รอต้องการที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะในฐานะแข้งแบบฟรีเอเย่นไร้ค่าตัวตอนที่เขาหมดสัญญาแต่หากตัวของทางซาลาห์เปิดกว้างต้องการที่จะย้ายทีมไม่ว่าจะเป็นในเดือนมกราคมนี้หรือแม้กระทั่งในช่วงซัมเมอร์พวกเขาก็พร้อมที่จะทุ่มไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเงินค่าเหนื่อยหรือตัวเลขค่าตัวของเขาเพื่อที่จะดึงตัวของทางซาลาห์ไปเป็นตัวชูโรงที่ทางซาอุโบลี แน่นอนว่าดีลนี้อาจจะกลายมาเป็นดีลที่ win-win สำหรับทุกฝ่ายหากเราได้เงินก้อนโตมาสักจำนวนหนึ่งอาจจะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านปอนด์หรือเท่าไหร่ก็ตามตามแต่ทั้งสองสโมสรจะมีการตกลงกันบางทีลิเวอร์พูลของเราก็จะสามารถได้เงินกลับไปลงทุนในการหาตัวตายตัวแทนของทางซาลาห์ซาอุเองก็จะได้นักเตะที่พวกเขาต้องการซึ่งพวกเขาสามารถจะนำไปต่อยอดในการหาเงินกลับมาได้อย่างง่ายดายมากๆเพราะซาลาห์แทบจะเรียกได้ว่าเป็นพระเจ้าในโลกของมุสลิมเลย แล้วในตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจก็อยู่ที่ตรงนี้แหละครับเพื่อนๆเมื่อสโมสรที่สนใจในตัวเขาอยู่ก็คือทางอัลฮีลาลที่ในตอนนี้ก็มีรายงานข่าวว่าตัวของทางดาร์วินนูนเยสอยากจะย้ายออกจากพวกเขาแต่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่าสิ่งที่มีการออกมาระบุนั้นน่าจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือมากกว่าเพราะมันมีการกล่าวอ้างว่านูนเยสอยากจะย้ายไปอยู่กับทางสโมสรริเวอร์เพลทในลีกของประเทศอาร์เจนตินาซึ่งฟังแล้วมันดูจะไม่สมเหตุสมผลแต่หากตัวของทางซาลาห์ได้ย้ายไปอยู่กับทางอัลฮีลาลและผนึกกำลังกับตัวของทางนูนเยสล่ะนี่จะเป็นอีกหนึ่งดีลที่เรียกได้ว่าน่าจับตามองอย่างยิ่ง แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ